สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวถุงนิ้วสำหรับเล่นเกมกันนะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ นี่ทุกคน เป็นแบบนี้นะ ถุงมือนิ้วนะคะ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะ ถุงมือนิ้วค่ะ เขาใส่ทางไหน
สนิทกัน
อัดเสียงอยู่ นี่ไม่สวยนะ อัดเสียง อัดคลิปอยู่
เสียงนี่แหละ
นะจะเป็นแบบนี้ทุกคน แบบนี้เลย ก็จะมาลองเล่นกันนะ ทำไมจะเห็นอะ แป๊บนึง นี้เราก็จะมาลองใช้ถุงมือนิ้วกับโทรศัพท์ดูนะคะ ปกติจะแบบบางคนอาจจะใช้แป้งเนาะ อย่างเช่นพี่ พี่ก็ใช้แป้งเหมือนกันนะคะ เวลาเล่นนะ แต่ทีนี้เราไม่ต้องใช้แป้งแล้วนะ ไม่ต้องใช้แป้งให้โทรศัพท์เปรอะเปื้อนแล้วนะคะ ก็ลองมาใช้ถุงนิ้วดู มันก็โอเคในระดับหนึ่งนะคะ ก็ใครที่สนใจก็ลองไปหาดูได้นะทุกคน มันก็แบบลื่นๆดีนะ ก็ต้องลองใช้อีกเรื่อยๆ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ อันนี้คือลองใช้ครั้งแรกนะคะ ก็มารีวิวถุงนิ้วให้ดูกันแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย